หลังจากที่เพื่อนๆนะครับตัดสินใจที่อยากจะลงทุนในคอนโดปล่อยเช่าแล้วนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ผ่านไปแล้วใน อี พี หนึ่ง นะครับ ข้อที่ สอง นั่นก็คือว่าเวลาที่เราจะซื้อคอนโดเพื่อลงทุนนะครับ ให้เราสำรวจราคาก่อนนะครับทำเลมาแล้วถูกไหมครับ ทีนี้เราไปดูว่าในทำเลนั้นๆนะครับ ราคาคอนโดนะครับคอนโดที่เราจะซื้อเนี่ยราคาแตกต่างกับอีกโครงการหนึ่งไหมนะครับ ถามว่าเราจะดูอะไรเป็นหลักบ้างนะครับ ดูทำเลด้วยนะครับ ดูโครงสร้างของคอนโดนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็น facility ต่างๆนะครับสระว่ายน้ำนะครับ หรือพื้นที่จอดรถนะครับ เหมาะที่จะราคานั้นหรือเปล่านะครับ ก่อนที่ทุกคนจะเลือกซื้อก็ให้ดูพวกนี้ไปก่อน หรือว่าสามารถที่จะเปรียบเทียบราคาดู หรือว่าโครงการดูก่อนก็ได้นะครับ ว่าโครงการนั้นน่ะ ในโครงการที่เราเลือกแล้วอะครับ มันโอเคไหมในเรื่องของราคา ถ้าเรารับได้ระดับไหนก็ตามนั้นเลยครับ แต่มันอยู่ในตามตลาดเนาะสูงหรือต่ำไม่เกินนั้นนะครับ ถ้าต่ำเกินไปก็ควรต้องระวังเหมือนกัน หรือว่าถ้าสูงเกินไปก็ต้องวิ่งหาสาเหตุว่าทำไมคอนโดหลังนั้นถึงสูงกว่าคนอื่นนะครับ แล้วปล่อยเช่าได้เท่าไหร่ สามารถลงทุนได้ไหมนะครับ อันนี้เป็นหลักต้นเบื้องต้นนะครับสำหรับข้อที่ สอง ในการเลือกซื้อคอนโดปล่อยเช่านะครับ ถ้าใครหาทำเลหรือว่าหาโครงการไม่ได้ สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาผมได้นะครับ ผมมีทำเลแล้วก็โครงการทั่วประเทศหรือว่าทั่วกรุงเทพเลยนะครับ ให้กับทุกคนได้ตัดสินใจ แล้วก็ผมมีวิธีการหาผู้เช่ารวมถึงวางแผนตัวเลขสำหรับการลงทุนให้กับทุกคนก่อนด้วยนะครับ